ถูกหวย เพราะความฝัน บางครั้งชีวิตก็เต็มไปด้วยเรื่องบังเอิญที่เหมือนจะเป็นสัญญาณจากจักรวาล บอกให้เราทำบางสิ่งบางอย่าง ฉันฝันว่าเพื่อนสนิทของฉันตั้งท้อง เธอดูเปล่งประกาย มีความสุขมากกับคนรักของเธอ ฉันเองก็ดีใจกับเธอด้วยเช่นกัน แต่แล้วจู่ๆ ฉันก็ตื่นขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ รู้สึกเหมือนความฝันนั้นต้องการบอกอะไรบางอย่าง ฉันจึงเปิด Google ค้นหาความหมายของความฝันเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ ผลที่ได้คือ เลขนำโชค สามสิบหก วันรุ่งขึ้นแฟนของฉัน ขับรถออกไปทำธุระขากลับเขาโทรมาหาฉันด้วยน้ำเสียงตกใจเหยียบงูตาย เบรกไม่ทัน งูที่น่าสงสารฉันรู้สึกผิดมาก แต่ที่น่าแปลกคือทะเบียนรถ คือเลขท้าย สามสิบหก มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่านะ ความฝันเมื่อคืนเลขจากอินเทอร์เน็ต และทะเบียนรถของแฟนที่บังเอิญมาเชื่อมโยงกันทั้งหมดเป็นเลขเดียวกัน ฉันคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้ว ตัดสินใจไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลือกเลข สามหก แบบไม่ลังเล และกวาดมา เก้า ใบพอดี วันประกาศผลรางวัลมาถึงเลข สามหก ถูกรางวัลจริงๆ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ขอบคุณจักรวาลที่ส่งสัญญาณเหล่านี้มาให้ ขอบคุณความฝันคำทำนายในอินเทอร์เน็ตเหตุการณ์บังเอิญของแฟน และที่สำคัญขอบคุณตัวเองที่เชื่อในลางสังหรณ์บางครั้ง โชคลาภก็อยู่รอบตัวเรา แค่ต้องเปิดใจรับสัญญาณนั้นให้ดี ครั้งหน้าคุณอาจเป็นผู้โชคดีเหมือนฉันก็ได้